ว้าว สวยมาก โอ้สวยสวยสวย
วันนี้นะครับไม่อยู่ในแผนอีกแล้วนะครับ ก็บ่ายๆของวันเสาร์เนี่ยก็รู้สึกเบื่อเบื่อเครียดๆก็เลยขับรถมาแบบไม่มีเป้าหมายและปลายทางนะครับ แต่สุดท้ายก็มาโผล่ที่หาดท้ายเหมืองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่หาดของเราเนี่ยมีความสวยสวยงามมาก ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับเราเราต้องวิ่งหนีหนีหนีคลื่นนะครับ เป็นอะไรที่สนุกมากเลยครับคลื่นมาแต่ละลูกเห็นไหมครับ โอ้โหฮะ ซัดมา เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากอ้าววิ่ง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 หนีวิ่งหนีวิ่งหนีฮะอ่ะเดี๋ยวรองเท้าจะเปียกครับ เพราะว่าเราซื้อรองเท้าใหม่มา วันนี้การแต่งกายของเรานี่ ไม่รู้ว่า match ไม่รู้ว่า match หรือเปล่า หมวกก็สีฟ้า เสื้อก็แบบนี้กางเกงก็แบบนี้รองเท้าก็แบบนี้โอ้น่าจะแมทกันนะครับก็ถือว่าสิ่งที่ไม่อยู่ในแผนเนี่ยบางครั้งมันก็อยู่ที่ บางทีก็ดูดีกว่าเป้าหมายที่เราคาดไว้ก็ได้ครับอย่างวันนี้หาดทรายของหาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองวันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆครับดูท้องฟ้าสิครับ โอ้โหสวยมากแล้วเห็นมองต่อ มองต่อเห็นไหมครับเราไล่สายตาจากขวาไปซ้ายนะครับ เห็นฝนกำลังตกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เราก็เห็นเรือสามลำ ทอดสมอจอดอยู่ที่ โอ้โหสวยมาก ยังไงดีว่าถึงจะไปหาเรือสามลำนั้นได้นะ ถ้าไปเรือสามลำได้คงจะมีฟินมาก อยากไปนั่งกินอาหารทะเล บนเรือจังเลยอ่ะโอ้แต่ตัวนี้โอ้โห ดูคลื่นน้ำสีขาวสิครับที่มันลอยขึ้นมาหาเราอู้สวยมากเดี๋ยวผมจะไปล่อขึ้นมานะ สักพักจะจะไปล่อขึ้นมา โอ้โห เอามาเอามามาถือว่ายังไม่เอานะครับถือว่ายังไม่เอาลงไปก่อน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 ครับลงไปก่อน ไปมานะครับ เอาละตอนนี้ สักครู่เราจะไปล่อขึ้นมานะครับ มามายังครับ โอ้ ถือว่ายังแรงไม่พอครับแรงยังไม่พอ ยังไม่พอยังไม่พอ ขออีกคลื่นหนึ่งครับขออีกคลื่นหนึ่ง แรงไม่พอครับโอ้โห สวยมากเลยครับอลังการ อุ้ย รอยเท้าบนมายังมายัง โอ้อันนี้มาแล้ววิ่ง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 เขาบอกว่าเล่นลอกขึ้นมากนะครับ นอกจากเราแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายคนครับที่วิ่งลอกขึ้นขึ้นขึ้นเหมือนเรานะครับอ่ะเห็นไหม มีคนกำลังจะมีคนกำลังจะไปลอกขึ้นอีกแล้วนะครับ วิ่งเหยีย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 งไปแล้วนะครับโอ้โห บอกเลยว่า คลื่นวันนี้มีความสวยงามมากๆโอ้โหขึ้นมาแล้วครับจะมาถึงเราหรือไม่ ไม่น่าจะถึงนะครับโอ้โห เบาๆครับเดี๋ยวรอขึ้นใหม่ครับ โอ้เรือสามนั้นนั้นก็สวยมากเลยนะครับ อือหือ โอ้โหขึ้นขึ้นวันนี้ครับ อ่ะดูท้องฟ้าสิครับวันนี้ครึ้มๆนะ ลากลงมาโอ้โห คลาสสิกมากๆเลยครับ อือหือ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมามาแล้วมาแล้ว ทันหรือเปล่า น่าจะทันนะครับ อือหือ สวยมากครับ สวยมากจริงๆโอ้โหนี่ครับฟองน้ำมาถึงเราแล้วครับ ถึงไหมฮะ โอ้โหโอ้โหนี่ครับขึ้นมาแล้ว ตื่นตาตื่นใจมาฟังเสียงคลื่นวันนี้นะครับ ความสวยงดงาม อยู่ที่คลื่นทะเล หาดท้ายเหมืองครับอ่ะ เอาละตอนนี้ เราจะไปล่อคลื่นใกล้ๆครับ กำลังมาละคลื่นกำลังมาละคลื่นกำลังมาละ เขาบอกว่าเล่นกับคลื่นทะเลนี่สนุกมากเลยนะครับอ่ะมาแล้ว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 ถึงเราไหมถึงเราไหมมันอยู่ที่อยู่แค่ปลายเท้าเราเองนะครับนี่ ปลายเท้าเราอยู่ตรงนี้เอ้ย โอ้โห ปลายเท้าเรา โอ้โหทันไม่เอ่ยทันไม่เอ่ยอ่าหมดแล้วรอดไปนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งครับอีกครับ ดู ไม่ทัน รอบนี้ไม่ทันนะครับ อ่ะมาละ โอ้เหนื่อยครับ
สวยมากนี่ทั้งโขง
หาดทรายสวยงามแล้วนะครับ บนฝั่งเนี่ยก็จะมีอาหารการกินที่เป็นตลาดนัดย่อมๆนะฮะหรือตลาด เล่นๆจริงๆหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่ามีทุกวันนี่แหละแต่โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยมีแน่นอนเขาบอกว่ามีอาหารที่เราจะ สามารถไปซื้อแล้วก็มานั่งปูเสื่อกินตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็จะไปดูอาหารกันว่ามีอะไรบ้างนะครับตามมานะอยู่บนนู้นแหละครับ แล้วเราก็ขึ้นมาบนถนนบนฝั่งที่มีของขายนะครับแล้วเราก็จะซื้อไปทานที่หน้าทะเลเลยนะครับ อันนี้ขนมโก โกยากิโกยากินะครับ อันนี้ โอ้โห อาหารแซ่บๆทั้งนั้นเลยต้มตำลาบไก่ปลา เอ่อ สั่งไว้ก่อนได้ไหมครับ ตำไทยครกหนึ่งนะครับ
ใส่ถุงนะคะ
เอ่อกินตรงนี้แหละครับ
อ่า
อ่าใส่กล่องก็ได้เนาะโอเคครับได้กลับมารับนะครับ สั่งไว้แล้วครับส้มตำครับ โอ้โหมี ผลไม้อันนี้ จีน ไป มีผักสดขายด้วยนะครับ มะละกอแตง มีหลายร้านนะครับมีหลายร้าน ก็มีเสน่ห์ดีครับตลาดน้อยๆแต่น่ารักน่ารัก มีแต่สิ่งที่เราต้องการอยู่พอดีพอดีเลยนะครับอาหารการกินครับ อันนี้หมูสเต๊ะ หมูสเต๊ะขายยังไงครับ
ไม้ละห้าบาทจ้าบาร์บีคิวก็ห้าบาท
ไปทีละห้าบาทสะสมกันให้ได้สี่สิบบาทเดี๋ยวมารับนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ สั่งไว้ก่อนเดี๋ยวมารับครับจะได้เวลาไม่เปลืองเยอะครับ อันนี้น้ำลำไย มีน้ำลำไยด้วยนะครับ อันนี้ ประเภทสลัดนะครับสลัด โอ้ สุขภาพอันนี้ไข่ครับไข่ ไข่น้ำเปล่าน้ำส้มปั่น เป็นสุขภาพ อันนี้ก็อะไรเนี่ย ข้าวไข่เจียวอาหารง่ายๆทานสบายๆนะครับ อ่า ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดแต่เขาบอกว่าบางวันเนี่ยก็จะเต็มนี่เลยนะครับ แต่เป้าหมายของเราเนี่ยยังไม่ถึงครับ เพราะตอนที่ขับรถผ่านเนี่ยเราเห็นแล้วแต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรครับไป ดูพร้อมกันเลยว่าจะใช่สิ่งนี้หรือไม่ที่ผมเล็งไว้นะครับ อืม ใช่เลยนี่คือปลาที่เราต้องการครับ ตัวไหนยังไม่ตายครับ ปลาตัวไหนยังไม่ตาย
ไปแล้ว
<laughs> ก็บอกว่าคนซื้อเราจะตายตามปลานะครับตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ปลาปลานิลปลานิลมีสองร้อยยี่สองร้อยสี่ค่ะอันนี้ปลาทับทิมสองร้อยสิบเอ็ดสองร้อยหกค่ะ
อันนี้ อ่าระหว่างปลาทับทิมกับปลานิลอะไรอะไรเดียวกัน
ปลา ปลาทับทิม
เพราะว่ามันแพงกว่า
เนื้อร้านค่ะ
เนื้อหวานกว่าถ้างั้นพี่เอาตัวนี้นะครับตัวหนึ่งพี่จะกินที่นี่นะมีกล่องให้อยู่ใช่ไหมครับอ่าโอเค แล้วก็คือสิ่งที่เราหมายตาไว้ก็คือ ปลาทับทิมนะครับแล้วก็ปลานิลครับมาดูครับเอ่อตอนนี้เหลืออยู่ห้าตัว แต่ละตัวนี่ ฝีมือในการย่างที่ขาวๆนี่คือเกลือป่ะครับ
ใช่ค่ะจะเป็นเกลือกับแป้ง
อืมเกลือกับแป้งนะครับ อืมใส่แป้งด้วยนะครับ แต่ละตัวทำกี่วันครับ
นะ
แต่ละตัวได้ทำใช้เวลาทำกี่วัน
แป๊บนึงค่ะทำแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งอะ นึกว่าจะตอบซื่อทำมาสิบวันแล้วเลย <laughs> ทำแป๊บเดียวนะครับ
ทำแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะครับไปดูเฉาก๊วยกว่านะครับ เอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ได้
อ่าอันนี้คือน่าจะหมดแล้วสำหรับวันนี้นะครับเฉาก๊วยนมสดเอาเฉาก๊วยดีไหม เอา ตอนนี้เราจะต้องสั่งเครื่องดื่มด้วยนะครับ เอาคนขายเฉาก๊วยนมสดอยู่ไหนครับ เฉาก๊วยนมสดด้วยนะครับ เอาสองแก้วนะครับ สองแก้วนะครับ อ่าเฉา เฉาก๊วยนมสดมันอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ โอเคนั่นแหละครับสองแก้วครับ เดี๋ยวสักครู่มารับนะครับสองแก้วครับ โอ้ อันนั้นคือ อ่า
แล้วนั่งรอ
อันนั้นอ่ะตอนนี้ก็ นั่งรอเฉาก๊วยนมสดอยู่นะครับ อากาศดีครับ เมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่ลืมแล้วหกสิบใช่ไหม
โอ้ย้ายไปขายฝั่ง
อืม
คนอยู่ตรงนู้น มันอยู่ที่ร้านเก่า
ตอนนี้ก็รับมาแล้ว เอ่อเขาเรียกอะไรนะลืมละ
เฉาก๊วยนมสด
เฉาก๊วยนมสดนะครับอ่ารับมาแล้วอือหือคนเดียวกินสองแก้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไปตามเก็บที่เราสั่งไว้นะครับเริ่มต้นจากปลาก่อนนะครับ อืม ตอนนี้ ปลาของเราก็บรรจุถุงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รอจ่ายตังค์อย่างเดียว อืมเอาข้าวเหนียวด้วยไหม ข้าวเหนียวขายด้วยใช่ไหมครับ
นะคะหนูมีเป็นเส้นนะคะมีแถมไว้ให้แล้วใช่
อ๋อแถมให้แล้วใช่ไหมครับ ครับขอบคุณนะครับ อ่าก็หมูสเต๊ะสแกนนะครับ อ่าสแกนสแกนนะครับ
อันนี้ใส่ถ้วยน้ำจิ้มไว้ให้นะคะ
ขอบคุณนะครับ มาถึงแล้วนะครับร้านส้มตำที่เราสั่งไว้เสร็จหรือยังครับ อ่า
โอ้
สสแกนนะครับสแกนนะครับ สแกนตรงไหนเอ่ยโอเค นะตอนนี้เหลืออยู่มือเดียวแล้วครับ โอ้โห วันนี้เราก็ได้ ของของที่เราอยากจะกินน่ะครบ แล้วนะครับ ตอนนี้เกิดการลังเลแล้วว่าจะไปนั่งกินตรงหาดทรายหรือว่าเปิดท้ายรถดีเพราะเราเคยเห็นแต่เปิดรถ ท้ายรถขายของแต่วันนี้เราจะลองเปิดรถ ทานอาหารดูนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับโอ้ โหเราลืม เราลืมเปิดกุญแจรถนะครับ อ่าเรียบร้อยครับตอนนี้เปิดเรียบร้อย โอ้โหมาดูครับพร้อมเลย เห็นไหม ท้ายรถเราพร้อมนะครับพร้อม เราจะวางที เราจะค่อยวางทีละสิ่งละสิ่งอ่ะแล้วก็วางหมดเลยนะครับ ตอนนี้ ขอเวลาจัดก่อนนะครับจัดเสร็จแล้วก็จะมาถ่ายต่อนะครับ ตอนแรกกะว่าจะนั่งกินที่ท้ายรถ แต่ปรากฏว่ามันคงไม่ได้บรรยากาศก็เลยลงมาที่ชายหาดปูเสื่อ จัดการกินกันเลยนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงคลื่นเสียงสาดเสียงคลื่นซัดสาดด้วยครับมันน่าจะได้บรรยากาศในการกินนะครับว่าแล้วก็อาหารจัดเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับถึงเวลาที่ผมต้องไปนั่งกิน ให้ ให้อร่อยอร่อยไปเลย กับบรรยากาศริมทะเลหาดท้ายเหมืองในวันนี้นะครับ อ่า ขอแม่มากินกันเลยครับ เอ่อตอนนี้ กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ก็ประจวบเหมาะกับพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลยนะครับ เขาบอกว่า จะเป็นเพลงเอยสุภาษิตเอยเนี่ยคืบก็ทะเลศอกก็ทะเล และที่ไหนมีทะเลเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งเศรษฐกิจด้วยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการทำมาหากินนะครับและรวมถึงด้วยครับที่เราเห็นเรือสามลำนะครับ แสงสวยๆนั่นก็เป็นวิถีชีวิตของชาวเลในยามค่ำคืนในการทำการประมงนะครับจะเป็นการตกหมึกหรือล่อกุ้งก็ตามทีก็ถือว่าทะเลเนี่ยก็ให้อะไรเยอะเลยนะครับประเทศไหนที่มีทะเล จังหวัดไหนที่มีทะเลเนี่ยก็มักจะมีเศรษฐกิจดีนะครับวันนี้ถือว่ามีความสุขมากเลยนะครับกับการที่มาหาดท้ายเหมืองครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็น่าจะตกผืนน้ำไปเรียบร้อยแล้วเราเห็นสีทองสีแดงของท้องทะเลในยามยามนี้นะฮะของหาดท้ายเหมือง นัก เดินทางนักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยก็มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่เรื่อยๆนะครับ ค่ำลงก็มาเรื่อยๆมาบ้างไม่มามั่งหมายถึงว่า <laughs> แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ตอนนี้วันนี้ผมได้มาถือว่าสดชื่นมากแล้วก็มีความสุขมากๆครับ อิ่มทั้งสายตาอิ่มทั้งท้องเลยที่หาดท้ายเหมืองวันนี้ครับไปแล้วครับ